สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวิชาภาษาไทยนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือคัดไทยเล่มนี้มาเลย เราจะทำต่อจาก คาบที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 27 นะคะ จะมีพยัญชนะให้เด็กๆเขียนตามรอยประ แล้วก็ดูอีกฝั่งหนึ่งเลย อีกฝั่งหนึ่งจะมีเป็นรูปมาให้เด็กๆด้วย รู้ไหมรูปนี้เขาให้เด็กๆทำอะไร นอกจากให้เด็กๆระบายสีแล้ว ขอให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่พยัญชนะ ตัวที่สัมพันธ์กับภาพนั้นด้วยนะคะ ไม่ยากเลยอ่ะเรามาดูรูปแรกกันก่อน เรามาฝึกเขียนตัวแรกกันก่อนดีกว่านะคะ พยัญชนะตัวแรกที่อยู่ในรูปเต่า ก็คือตัวอะไรคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยว ครูโบ ดูปากกาแป๊บ เราฝึกเขียนตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวอะไรคะ จอจานนะคะ เดี๋ยวครูโบเขียนออกนอก เขียนข้างนอกไว้ดีกว่าเนาะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประเอาเองนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวจอจานที่เด็กๆจะต้องเขียนตามรอยประแล้วก็เด็กๆจิ้มที่จุดจอจานเลย ดูรูปแรก รูปนี้เป็นรูปอะไรคะ รูปช้าง ช้างภาษาอังกฤษว่าอะไรเนี่ย elephant ใช่ไหม รูปช้าง จอจานสัมพันธ์กับรูปช้างไหมคะ ไม่สัมพันธ์ก็ไม่ต้องโยงภาพที่สองรูปโซ่ สัมพันธ์กับจอจานหรือเปล่า หรือว่ารูปที่สาม รูปจานสัมพันธ์กับจอจานไหมคะ หรือว่ารูปที่สี่ รูปชิงสัมพันธ์กับจอจานไหม อันไหนสัมพันธ์กับจอจาน เด็กๆจิ้มที่จุดที่อยู่หน้าเต่าเลย ลากไปหาภาพจานให้สัมพันธ์กัน โอเคไหมคะ ต่อไปนะคะมาดู คำต่อไป ที่เด็กๆจะต้องเขียนก็คือตัวนี้เลยชอชิง ม้วนหัวลากลงเหมือนนอหนูก่อนนะคะ ขึ้นบนแล้วก็ใส่หมวกให้นอหนูหน่อยนึง ตัวนี้เราเรียกว่าชอชิงนะคะชอชิงตีดังจิ้มที่ตัวแรกเลย รูปช้างสัมพันธ์กับชอชิงไหม จิ้มรูปที่สอง รูปโซ่สัมพันธ์กับชอชิงหรือเปล่า เอาข้ามไป รูปสุดท้ายจิ้มที่ รูปสุดท้ายนะคะ ชิงสัมพันธ์กับชอชิงไหม ถ้าสัมพันธ์ให้เด็กๆโยงเองเลยนะคะ ต่อไป มาดูตัวต่อไปนะคะ ที่ครูโบจะให้เด็กๆเขียน ชอช้างม้วนหัวลากลง เหมือนขอไข่เลยแล้วก็ใส่ หางนิดนึงอันนี้จะเป็นชอ ช้างนะคะพูดตามเลยชอช้างวิ่งหนี ในรูปช้างเด็กๆโยงไปเองเลยหาไม่ยากเลยช้างตัวโตมากนะคะแล้วมาดูคำสุดท้ายที่ครูโบจะเขียนให้ดู ซอโซ่นะคะซอโซ่จะมีหัวแตกเหมือนชอช้างเลยแต่ว่าหัวจะหยักนิดนึง ม้วนหัวแล้วก็ใส่หัวหยักตรงนี้นิดนึงนะคะลากลง เหมือนชอช้างมีหางอันนี้เราเรียกว่าซอโซ่ โซ่อยู่ไหนเด็กๆลากไปที่โซ่รูปโซ่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันใหม่ จิ้มตัวแรก จอจานพูดตามครูโบนะคะจอจานใช้ดี จอจานอ่านว่าจอ จอจานอ่านว่าจอ มาจิ้มคำที่สองเลยเต่าตัวที่สองชอชิงตีดัง น้องต้องพูดตามครูโบทุกครั้งนะคะชอชิงตีดังชอชิงอ่านว่าชอชอชิงอ่านว่าชอ จิ้มตัวเต่าตัวที่สามชอช้างนะคะ พูดตามนะคะชอช้างวิ่งหนีชอช้างวิ่งหนีชอช้างอ่านว่าชอชอช้างอ่านว่าชอและเต่าตัวสุดท้าย ซอโซ่ ซอโซ่ล่ามที ซอโซ่ล่ามที ซอโซ่อ่านว่าซอ ซอโซ่อ่านว่าซอ เก่งมากค่ะเด็กๆเมื่อเด็กๆอ่านพูดตามครูโบเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนตามรอยประให้ตรงเส้นนะคะแล้วก็ระบายสีเจ้าเต่าน้อยด้วยระบายอ่อนๆนะคะจะได้มองเห็นตัวอักษรที่เด็กๆเขียนไปด้วยนะคะเพราะว่าครูโบจะตรวจทุกตัวเลยว่าใครเขียนตรงเส้นบ้างหรือว่าใครเขียนออกนอกเส้นครูโบก็จะเขียนให้ใหม่นะคะแล้วก็มาระบายสีภาพด้านหลังให้สวยงามอันนี้จะฝึกกล้ามเนื้อมือเด็กๆนะคะระบายสี ให้อยู่ใน เส้นให้อยู่ในกรอบอย่าออกนอกเส้นนะคะเมื่อเสร็จหน้านี้แล้วเด็กๆหยิบหนังสืออีกเล่มหนึ่ง นะคะ จะเป็นเล่มสีชมพูแบบนี้เลย แบบฝึกทักษะการเรียนรู้วิชาภาษาไทย หยิบเล่มนี้มา แล้วก็เด็กๆเปิดไปหน้าที่3เลยนะคะ เปิดไปหน้าที่3อันนี้หน้าที่3ง่ายนิดเดียวเลย เราทำกัน2หน้าเมื่อกี้หน้านู้นเราทำกันเสร็จแล้วเล่มโน้นใช่ไหมคะ เรามาต่อเล่มนี้นิดเดียว แค่ลากเส้นตามรอยประเป็นเส้นโค้งคว่ำนะคะเด็กๆดูเลย เห็นรูปอะไรตรงนี้คะ รูปฉลามใช่ไหม ฉลาม อันนี้เส้นโค้งคว่ำคล้ายๆแม่คลื่นน้ำในทะเลใช่ไหม เดี๋ยวคุณครูโบ ลากเส้นให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างเส้นโค้งคว่ำนะคะ จิ้มแล้วก็ลาก โค้ง เอาลากโค้งแบบนี้นะคะ เด็กๆต้องลากให้ตรงเส้นนะคะ อันนี้คุณครูโบทำกับโทรศัพท์มันยากนิดนึง แต่เด็กๆเขียนกับดินสอ ลากให้ตรงเส้นให้สวยงาม แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้มี2หน้า แล้วก็2เล่มด้วยนะคะ เมื่อกี้เล่มโน้นคัดไทย1หน้า แล้วก็เล่มแบบฝึกทักษะภาษาไทยหน้านี้อีก1หน้า แล้วก็ระบายสีให้สวยงามสำหรับวันนี้คุณครูโบฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ